โอ้ป่ารุดสุดผิดหวังนะครับแล้วก็กังวลว่าเลสเตอร์เนี่ยตอนนี้ไม่ฟื้นนะครับเมื่อคืนนี้แพ้อีกแล้วครับแพ้ให้กับนิวคาสเซิล3-0เลสเตอร์ซิตี้ครับถือว่าไม่ฟื้นจริงๆครับสอแววเดี๋ยวตกชั้นอีกปารุดครับพี่ม้าเนี่ยรุดเฟนเซลอยกุซเลสเตอร์เปิดใจหลังแพ้คาบ้านต่อนิวคาสเซิลครับและทำให้สถานการณ์ของทีมเนี่ยแย่ลงไปอีก เลสเตอร์แพ้คาบ้านเป็นนัดที่8ติดต่อกันครับหลังโดนนิวคาสเซิลเนี่ยบุกมายิงขี้แตกกันเมื่อคืนนี้ 3-0 ทำให้รั้งตำแหน่งรองบ๊วยต่อไปด้วยการมี 17 คะแนนขณะที่เหลือการแข่งขันอีกเพียง 7 นัดสุดท้ายครับ หลังเกมฟานิสลอยครับส่ายหัวแล้วก็กุมขมับเปิดใจบอกว่า มันยากมากๆโดยเฉพาะหลังจาก 33 นาทีเราแพ้อีกเกม ทั้งที่เริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีเราเสียประตูตั้งแต่เนิ่นๆมันน่าผิดหวังและน่ากลัวจริงๆมันเป็นความท้าทายครั้งใหญ่เรารู้ว่าฟอร์มตอนนี้ของเราเป็นยังไงมันยากสุดๆโดยเฉพาะหากไม่สามารถเก็บแต้มเพื่อเดินหน้าต่อไปได้ สิ่งที่ยากที่สุดคือเราอยู่ในตำแหน่งนี้มานานมากและมันไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการเลยส่วนสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสโมสรและการก้าวไปข้างหน้านั้นคือส่วนที่น่ากังวล โปรแกรมต่อไปครับเลสเตอร์มีคิวไปเยือนไบรตันในวันที่ 12 เมษายนนี้ครับโอ้ยเละเป็นโจ๊กหรือเปล่าครับเนี่ย สถานการณ์ไม่ดีขึ้นเลยครับโอ้โห เอาเลยครับตอนนี้ทีมของคุณต๊อบอัยวัฒน์ครับสอแววจะตกชั้น อีกสโมสรหนึ่งเลยครับโอ้โหตอนนี้ครับสถานการณ์ย่ำแย่เข้าไปอีกครับแพ้ 3-0 ก็คือว่าเป็นทีมแรกของอังกฤษนะครับเลสเตอร์คาบ้าน8นัดติดยิงคืนไม่ได้ครับเป็นสถิติที่มันไม่น่าจดจำครับเป็นทีมแรกในบริษัทของลีกสูงสุดอังกฤษที่แพ้คาบ้าน8นัดติดโดยยิงคืนไม่ได้เลยครับภายหลังนิวคาสเซิลบุกทะลวงเมื่อคืนนี้ เลสเตอร์แข่งพรีเมียร์ลีก Monday Night นะครับโดนนิวคาสเซิลรัว3ประตูตั้งแต่ต้นครึ่งแรกครับไม่สามารถทวงคืนได้จมอันดับ19ห่างโซนปลอดภัย15คะแนนกับเกมที่เหลืออีก7นัดอ่ะ ก่อนหน้านี้วัตฟอร์ดครับเคยแพ้คาบ้าน7เกมติดแบบยิงไม่ได้ครับตั้งแต่สมัยลีกอังกฤษครับใช้ชื่อว่าดิวิชั่น1ในปี 1971 ถึง 1972 เนาะแต่ผลงานล่าสุดทำให้เลสเตอร์แซงขึ้นแท่นแล้วก็เป็นสถิติที่มันไม่น่าจดจำด้วยนะครับ หากนับทั้งเหย้าทั้งเยือนครับเลสเตอร์ยังเทียบสถิติของซันเดอร์แลนด์ซึ่งแพ้8นัดแบบยิงใครไม่ได้เลยในฤดูกาล 1976 ถึง 1977 ชัยชนะครั้งสุดท้ายของเลสเตอร์คือวันที่ 26 มกราคมครับบุกไปเชือดสเปอร์ 2-1 แต่หาก เป็นเกมในบ้านเนี่ยต้องย้อนกลับไปถึง 3 ธันวาคมนัดเปิดตัวฟานิสลอยครับปราบเวสต์แฮม 3-1 อีกสถิติที่มันน่าผิดหวังคือเลสเตอร์ยิงไม่ได้มาแล้วเนี่ย 12 ชั่วโมงติดต่อกันแล้วยังจบเกมแล้วหลังจบเกมเมื่อวันจันทร์ครับฟานิสลอยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกว่ามัน มันเป็นเรื่องที่มันขาดความมั่นใจช่วงครึ่งหลังคุณเห็นได้ว่าเราไม่มีความกดดันและเป็นอิสระจนเล่นฟุตบอลได้สมเหตุสมผลขึ้นสิ่งที่น่ากลัวก็คือเราไม่สามารถทำประตูได้เราพยายามทำสิ่งที่แตกต่างเปลี่ยนโครงสร้าง แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นแต่ผลลัพธ์มันไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วเกมถัดไปเจอไบรตันครับเขาบอกว่า มันเป็นค่ำคืนที่ยากนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องกลับไปวิเคราะห์เกมนี้และฟื้นฟูตัวเองตอนนี้ผมพูดได้แค่นี้จริงๆเราต้องรับมือกับความผิดหวังอีกครั้งนะโอ้ยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ดสำหรับป่ารุด สวมเสื้อไร้สปอนเซอร์ครับไม่มีสปอนเซอร์มองก้าทุบสถิติแข้งเด็กสุดอันดับ2พรีเมียร์ลีกนะครับ เจเรมี่มองก้าครับนักเตะดาวรุ่งของเลสเตอร์ต้องใส่เสื้อโดยไม่มีสปอนเซอร์คาดอกเมื่อกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดใน พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นอันดับ2เลยในบริษัทของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มองก้าถูกส่งลงสนามนาที 74 เกมที่เลสเตอร์แพ้คาบ้านให้กับนิวเมื่อคืนนี้ 3-0 นะครับด้วยอายุเพียง 15 ปีกับอีก 271 วันมองก้ากลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับ 2 ที่ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรองจากอีธานวาเนรี่ของอาร์เซนอลที่เดบิวต์ในวัย 15 ปี 181 วันเมื่อเดือนกันยายนปี 2022 ยังไงก็ตามครับเนื่องจากเสื้อเหย้าของเลสเตอร์นั้นได้รับการสนับสนุนจาก BC Game นะครับแพลตฟอร์มเกมคริปโต เคอเรนซีออนไลน์นะครับมองก้าในฐานะนักเตะ อายุน้อยอ่ะจึงไม่สามารถใส่เสื้อที่มีสปอนเซอร์ได้นะครับก็คือเขาอายุยังเด็กอยู่ใส่เสื้อที่มีสปอนเซอร์ไม่ได้ พรีเมียร์ลีกครับมันมีเงื่อนไขที่เขาคุยกับทางสปอนเซอร์อยู่เนาะก็เลยใส่เสื้อที่ไม่มีสปอนเซอร์ได้ พรีเมียร์ลีกครับมีกฎห้ามไม่ให้ผู้เล่นที่อายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยใส่เสื้อที่มีสปอนเซอร์ที่เกี่ยวข้องกับการพนันนะครับ รูฟฟินสลอยครับผู้จัดการทีมเลสเตอร์เนี่ยกล่าวถึงมองก้าเขาบอกว่า คุณเห็นได้ถึงความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเขาเขาเป็นนักปีกที่ยอดเยี่ยมและมีความเร็วเขาคือนักเตะที่มีพรสวรรค์สุดๆและเป็นเด็กที่ดีที่ มีแรงผลักดันเขาสมควรได้รับโอกาสลงเล่นและหวังว่าจะมีโอกาสมากขึ้นในอนาคต มองก้าจะอายุครบ 16 ปีในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ครับและจะสามารถเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกได้เมื่อเขาเข้าอายุ 17 ปีในปี 2026 ส่วนใหญ่แล้วมองก้าลงเล่นให้กับทีมอายุไม่เกิน 18 ปีแล้วก็ 23 ปีของเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้ เขาเคยเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกม FA ครับรอบ 4 ที่ทีมแพ้แมนยู 2-1 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็คือเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีครับไม่สามารถใส่เสื้อที่มีสปอนเซอร์เกี่ยวกับการพนันได้นะครับก็เลยไม่ได้ใส่สำหรับมองก้าเนาะ ไปดูกันที่เลียมดีแลบกันหน่อยนะครับมีรายงานข่าวล่าสุดนะครับเอาหรือเปล่าแมนยูล็อกเป้าไปที่ดีแลบของ อิปสวิชทาวน์นะครับท็อปเป้าหมายเลยรายงานข่าวจากเดลิเมลครับบอกว่าแมนยูเนี่ยได้วางตัวเลียมดีแลบศูนย์หน้าของม้าขาวอิปสวิชทาวน์เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ครับ ปีศาจแดงแมนยูต้องการยกเครื่องเกมรุกอย่างเร่งด่วนหลังทำประตูได้เพียง37ลูกจาก31เกมในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นสถิติอันย่ำแย่ อันดับ 6 ของลีกนะครับ แข้งวัย 22 ปีอย่างดีแลปครับเป็นหนึ่งในนักเตะไม่กี่คนของอิปสวิชทาวน์ที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นทำไป 12 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โดยเขามีค่าฉีกสัญญาราวๆ 40 ล้านปอนด์หากอิปสวิชทาวน์ตกชั้นนะครับ ฟอร์มอันร้อนแรงของดีแลปครับดึงดูดความสนใจจากหลายทีมใหญ่ทั่วยุโรปครับรวมถึงลิเวอร์พูลเชลซีนิวคาสเซิลแมนซิตี้แมนยูซึ่งมีออปชั่นซื้อกลับที่ราคา 30 ล้านปอนด์สำหรับแมนซิตี้นะเพราะเขาเคยเป็นเด็กฝึกในอะคาเดมี่ของแมนซิตี้มาก่อน แล้วรายงานล่าสุดบอกว่าแมนยูวางเขาไว้เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆในลิสต์กองหน้าซึ่งรวมถึงเยเคเรสโอซิมเฮนเอกิติเก้แล้วก็เบนจามินเซสโก ตามรายงานของเมลก็บอกว่าแมนยูครับอาจได้เปรียบจากการที่เจสันวิลค็อกผอ.กีฬาฝ่ายเทคนิคของทีมเนี่ยเคยทำงานร่วมกับดีแลปมาก่อนในอะคาเดมี่ของแมนซิตี้นะครับ ท่านี้ครับดีแลปครับยังมีค่าตัวเนี่ยถูกกว่าทางเลือกอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเอกิติเก้จากแฟรงก์เฟิร์ตมูลค่าประมาณ70ล้านแล้วก็ยูเคเรสจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่ราวๆ 55-70 ล้านปอนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกได้สำหรับเลียมดีแลปนะครับ อยู่ที่ว่าจะเอาหรือเปล่า สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็ต้องรอดูในส่วนนี้อีกทีหนึ่ง ว่าจะเดินดีลเนี่ย จริงจังมากน้อยขนาดไหนนะครับต้องรอดูละมีข่าวเริ่มมากหน้าหลายตา มีข่าวเริ่มหนาหูหลายคนแล้วนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการไล่ล่ากองหน้าตัวเป้านะครับที่จะ หาคนมาควานหาประตูหน่อยยิงประตูหน่อยดีแลปเนี่ยไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะของดีด้วยซ้ำไป ต้องบอกว่าดีแลปเนี่ยของดีด้วยซ้ำไปนะครับก็รอดูแล้วกันว่าทุกอย่างมันจะลงตัวแล้วก็จะเดินดีลจริงจังมากน้อยขนาดไหนในส่วนนี้นะครับเนาะอ่ะก็รอดูขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลฟังนะครับแบบครบเครื่องแบบเต็มระบบเลยวันนี้แบบอัดแน่นแบบจี๋ๆเลยนะครับเดี๋ยวเอาให้แอะเลยทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กันยาวๆ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Fantasy Premier League ครับถ้าใครสนใจก็ไปสร้างทีมสุดมันกับ Fantasy Premier League กันได้ครับแอดไปที่ @fantasy365 ได้เลยนะครับอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์นะครับไปสร้างทีมในฝันของคุณนะครับไปเลือกนักเตะโดนใจนะครับเหมือนคุณไปจัดทีมอยู่ข้างสนามจริงๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจก็แอดไปที่ @fantasy365 นะครับอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยเนาะขอบพระคุณมากครับที่รับฟังครับเอากิจกรรมเขาเริ่มตั้งแต่1นะครับถึง30เมษายนนี้ครับเดี๋ยวสงกรานต์แล้วนะครับ แอะเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยสนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวจัดให้ยาวๆเต็มระบบ